ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูจะสอนเรื่องของทรงกลมนะคะ เป็นลักษณะของผิวทรงกลม แล้วก็เรื่องของระบบพิกัดทรงกลมนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอเซตอันนี้นิดนึงนะคะ ยังไม่ได้เซตไว้ลืม นะคะเดี๋ยวเซตก่อนตัวเลขยังคงเอาไว้อยู่เหมือนเดิมนะคะโอเค คราวนี้เราก็จะพูดถึงทรงกลมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบธรรมดาคือให้มันเป็นทรงกลมเลยนะคะ ไม่มีอะไร เขียนเสร็จได้ทรงกลมเลย มันก็จะมีสมการทรงกลมก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ นะคะ เอาทรงกลมตัวที่ง่ายที่สุดนะคะ จุดกำเนิดอยู่ที่ ไม่ใช่ จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดนะคะพูดผิดนะโอเคจะให้เป็นรัศมี3หน่วยแล้วกันนะคะ มันจะได้ตัวใหญ่หน่อยนึงนะคะ อันนี้มันก็ตกขอบ ก็ต้องมาเซตตรงนี้ใหม่ ก็ให้เป็นเท่าไหร่ เป็น5นะคะ เป็น-5นะคะ แกน z จะได้เท่ากันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทรงกลมนะคะ ครูจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้มองเห็นชัดนะคะ ขอเป็นสีนี้ ชัดไหม ขออีกสีหนึ่งได้อ๋อมีสุต้องมาเซตตรงนี้นะคะ สีอะไรดี เปลี่ยนใจไปหลายรอบนะประมาณนี้ ก็ทึบๆหน่อยเนาะ ลองดูนะคะคราวนี้ครูจะหาระนาบ z เท่ากับ 0ให้ระนาบ z เท่ากับ0รอยตัดมันเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ก็เปลี่ยนอันนี้ใหม่นะคะ เปลี่ยนสีใหม่เป็นสี นี้นะคะ เป็นสีนี้เราเห็นว่ารอยตัดมันเป็นอย่างนี้ทึบเนาะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนอันนี้ใหม่นะคะ เราต้องจัดสีให้มันบางลงนะคะ ให้มันบางลง ดูสีมันบางลงแล้วมันได้ไหมโอเค มันก็จะบางลงก็เห็นรอยเห็นเงาเงาข้างในนะคะอยากดูรอยตัดชัดเจนก็คลิกตามที่ครูเคยสอนไปนะคะ เราก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะรัศมี3หน่วยนะคะ คราวนี้ตรง ดูหัวลูกศรนะ เราดูเริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงทรงกลมเนี่ยมุมเซตาเราจะหมุนจากตรงนี้ไปใช่ไหม หมุนไปตามนี้ นะคะ ครบ1รอบพอดีนะคะ แกน z เป็นแกน x เป็นบวกอยู่ทางนี้นะคะ y เป็นบวกอยู่ทางนี้ z เป็นบวกอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเราหมุนรอบแกน z นะคะ ก็ได้1รอบพอดีก็คือ0ถึง2พายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ คือมันจะมี อีกตัวหนึ่งก็คือโรก็คือรัศมีของทรงกลมเขาจะวิ่งออกจากตรงนี้ขึ้นไปทางนี้นะคะโอเคครูก็จะเขียน แต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยไอ้ ถึง3เนี่ยมันคือตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเขียน curve นะ เดี๋ยวครูเขียน curve ให้ดูก่อน Curve นะคะ curve ถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะเป็นระนาบ x y อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ครูสามารถปรับเปลี่ยนเป็นระนาบ x z y z หรือว่าระนาบ y อะไรนะ x y y z หรือว่า อะไรอีก y z x z x y เออ นั่นแหละสามระนาบนะคะ อันนี้จะได้หมดเลยสามระนาบ คราวนี้ครูก็ ถ้าครูเขียนเอาให้มันครูจะให้มันทะลุตรงนี้นะ เนี่ยทะลุตรงนี้นะคะ เนี่ยทะลุขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียน t เราก็จะให้ไอ้เจ้าy เป็น0นะคะ y เป็น0มันอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็ให้เป็น t พารามิเตอร์ก็คือ t start จาก0อันนี้มันจะไม่ถึง3นะคะ มันจะได้ประมาณ 2.1 นะคะ มันเกิดจากการ projection นะคะ มันจะเห็นไหม มันจะพอดี มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากได้เส้นโค้งตรงนี้ทำยังไงครูก็วาดเส้นโค้งให้ดูนะคะ เราก็วาด curve ก่อน curve นะคะ curve ของเราก็เป็น t ครูยังให้ว่าให้ y เป็น0ครูจะเขียนบนระนาบ x y นะคะระนาบx z นะคะ x z เพราะฉะนั้นครูก็รัศมีเป็น3มันก็จะเป็น9ลบ x ยกกำลังสองนะคะเกินไปหรือเปล่า พารามิเตอร์ t นะคะ t เราเริ่มจาก0ถึง3นะคะเกิดอะไรขึ้น แล้วครูใส่อะไรผิดสักอย่างนึงเขาบอกว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ครูใส่ x มาทำไม มันต้องเป็นตัวแปร t นะคะ มันไม่มีตัวแปร x นะคะอย่างนี้ไม่มี x ครูก็ใส่ไปเตลิดใส่เตลิดนะคะ ไปแบบนี้เห็นไหมเราเขียนหน้าตาก็นี่คือ x นะคะ อันนี้คือตัวแปรเสริมนะ เวลาเราเขียนเส้นโค้งนะคะ ในแคลคูลัส2เราเขียนเส้นโค้ง x เป็น t y เป็น0แล้วก็ไอ้ z ของเราคือ square root 9ลบ t กำลังสองนะคะ t เราเริ่มจาก0ถึง3อันนี้คืออธิบายที่เราเขียนเนี่ยนะคะมันก็ได้ curve อย่างนี้นะคะก็ได้ curve เห็นไหมเราจะได้ครึ่งทรงกลมเอาข้างล่างเก็บไว้ก่อนนะคะคราวนี้ครูสามารถที่จะตัดเอาเฉพาะส่วนล่างได้นะคะ เราเขียน curve แบบนี้ได้นะคะเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าเซตาหมุนจากตรงไหนคะไหน x เป็นบวกเราอยู่ตรงไหนนี่ x เป็นบวกอยู่ตรงนี้เซตาเราก็หมุนแบบนี้รอบแกน z นะคะ เสร็จแล้วไอ้เจ้า rho ก็วิ่งตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ ถึงเส้นขอบนะคะครูอยากให้มันต่อยิงยาวลงไปข้างล่างด้วยทำยังไง หรือมันจะไปอยู่ข้างบน ถ้าอยากเป็นข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าอยากให้มันลงข้างล่างตรงนี้ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวสมการนี้ใหม่ นะคะครูอยากให้มันลงข้างล่างใช่ไหม อยากให้ลงข้างล่างนะคะ อยากให้เส้นนี้มันมาทางนี้ แต่ถ้าครูเขียนแบบนี้นะคะ อันนี้ว่าไอ้ z เป็นตัวแปรตามนะคะ z เป็นตัวแปรตามเวลาเราใส่ก็เป็นของ x x ก็จะลบลบอยู่ฝั่งโน้น มันก็จะได้โค้งแบบนี้เดี๋ยวครูใส่ให้ดูนะคะครู duplicate ก่อนนะคะ ใส่ให้ดูว่าเอ๊ะพูดไปแล้วจะงงไหม เราใส่ให้ดูนะคะ เราจะได้ curve เห็นไหมมันจะไปทางโน้นอย่างที่ครูบอกเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนก็ได้นะ ตัวนี้ออกไปก่อนเอาเฉพาะ curve นะคะ ตัวที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะคะ เนี่ยเราจะได้ curve แบบนี้ นะคะ ถ้าครูเขียนแบบนี้ครูจะได้ curve ลักษณะนี้ อันนี้มันอยู่บนระนาบ x z นะคะได้แบบนี้ คราวนี้ก็เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ ครูยังไม่อยากได้อันนี้ ครูปิดมันไว้ก่อน นะคะ ครูปิดไว้ก่อน เสร็จแล้วครูอยากให้มันลงมาข้างล่าง ครูอยากให้ลงข้างล่าง ครูต้องทำไง ครูก็เปลี่ยนสมการนี้ใหม่ ครูขอ duplicate มันนะคะ ก็เปลี่ยนตัวแปรนะคะ สลับมัน อันนี้ก็ แต่ครู ย้ายอันนี้ดีกว่า ง่ายกว่านะคะ ครูก็จะให้ x เป็นตัวแปร ที่มี สมการเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน y ครูก็ให้เป็น0แล้วก็ z ก็เป็น t นะคะ แล้วก็ t เราเริ่มจาก0ถึง3มันก็คือแบบเดิมใช่ไหมเดี๋ยวครูคลิกก่อนมันจะเป็นแบบเดิมถูกไหมคะ แต่ถ้าเราอยากให้มันลงมาข้างล่าง เราก็จะใส่-3ตรงนี้ อันนี้ตัวแปร z นะคะ อันนี้คือตัวแปร z z มันวิ่งจาก-3ไปถึง3นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม นี่ก็จะได้โค้งแบบนี้อันนี้พอเอาไปก่อนไหม เอาน้องคนนี้ไปก่อนเอาเส้นตัดออกไปก่อน เราจะเห็นว่ามีระนาบนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นโค้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือโค้งที่ วิ่งจากตรงนี้ลงมา ก็คือมุมฟรีของเรานะคะ มันวิ่งจากแกน z ลงมานะคะ แกน z ลงมา อยากให้เข้าไปอยู่ที่ อะไรอะ ที่ y ไหมอยากให้ไปอยู่ที่ y ไหมคะ ถ้าอยากไปอยู่ที่ y เราก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนไอ้สมการนี้นะคะ สมการที่เราทำอยู่เนี่ย นะคะ ให้ตัวแปร ให้มันมีตัวแปร ให้ไอ้ตรงระนาบอันนี้เป็น0นะคะครูเปลี่ยนให้ใหม่ ครู duplicate อีกทีนึงครูอยากจะได้แบบ ให้ตัวนั้นครูก็ให้ตัวแปรนี่เป็น t นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น0แล้วก็เขาได้กราฟแบบนี้ใช่ไหม เห็นนะคะครูก็ได้กราฟแบบนี้มันได้แค่นี้ใช่ไหมเพราะว่าครูบอกว่าเริ่มจาก0ถึง3ใช่ไหมแล้วอันนี้เราจะไม่ได้มันได้แค่นี้นะแต่คราวนี้ครูอยากให้มันลงข้างล่างด้วยเพราะนั้นครูก็ต้องเปลี่ยนตัวแปรเหมือนกันนะคะครูเปลี่ยนอันนี้สลับนะคะx ก็ยังเป็น0เหมือนเดิมให้ x เป็น0ไม่ต้องลบ0นะคะเป็น0เหมือนเดิม y จะคือ square root ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นคอมมาคอมมาอยู่ข้างในข้างนอก แล้วก็เป็นตัวแปร t นะคะแล้วก็ t ตรงนี้ เสร็จแล้วครูก็ใส่ลบตรงนี้เป็นลบ3นะคะเราก็จะได้เส้นโค้งแบบไหนแล้วก็มาอยู่ด้านนี้นะคะนี่เห็นไหมโค้งเรามันก็จะเป็นมุมที่เนี่ยชอบอธิบายอย่างนี้ใช่ไหมว่าเรามีไอ้ฟรีของเรามุมฟรีของเรามันวิ่งจากตรงนี้ลงมานะคะไหนเอาไอ้ตัวนั้นมาดูซินี่ตัวนี้นะคะตัวนี้ครูก็จะ duplicate มันอีกนะคะให้มันมาอยู่ด้านโน้นแบบนี้ก็แปลว่าตัวนี้ก็เป็น0นะคะครูให้ x เป็น0นะคะตัวนี้ก็ต้องเป็น t นะคะเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้นะคะเราจะเห็นภาพฝั่งนี้นะคะฝั่งที่อยู่บนแกน y นะคะฝั่งที่อยู่บนระนาบ yz นะคะเนี่ยก็คือไอ้เจ้าเส้นนี้นะคะเส้นนี้ของเราเนี่ยเขาจะวิ่งจากแกน z ลงมาข้างล่างนะคะลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะวิ่งลงมาเห็นภาพนะคะวิ่งลงมาแบบนี้เขาวิ่งลงมาได้0ถึงพายเท่านั้นนะคะไอ้เจ้าไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันทำมุมฟรีหนึ่งเนี่ยมุมฟรีเราตั้งชื่อว่ามุมฟรีเนาะเดี๋ยวครูจะมาใส่มุมฟรีก็ได้เราค่อยใส่นะคะอธิบายก่อนนะคะใส่มุมฟรีลงไปตรงนี้นะคะฟรีคือทำมุมจากแกน z ถึงเส้นตรงนี้นะคะเส้นสีดำเราเนี่ยนะคะมันจะสามารถหมุนจากตรงนี้เราถือว่าตรงนี้เริ่มศูนย์นะฟรีเริ่มศูนย์ตรงนี้นะคะแล้วก็กวาดลงมาตามเส้นโค้งนี้นะคะถึงแกน z ที่เป็นลบฝั่งนี้นะคะส่วนในเจ้าโรของเราวิ่งจากจุดศูนย์กลางจากจุดศูนย์กลางนะคะก็คือจุดกำเนิดอันนี้วิ่งออกไปนะคะวิ่งออกไปข้างนอกนะคะมันวิ่งออกไปข้างนอกในขณะเดียวกันมันก็วิ่งวนรอบอันนี้ด้วยนะคะคราวนี้มันจะวิ่งวนยังไงครูอยากให้มันวิ่งวนก็เขียนn ครูตั้งค่า n เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ5ก็ได้นะคะเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เราต้องการที่จะไม่ให้มันหมุนไงนะคะครูก็ใส่0องศา0องศาก็คือ0 deg นะคะ n เริ่มจาก0 deg ไปถึง360นะคะก็คือ1รอบ deg นะคะ step ก็คือ 0.01 นะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะครูได้แบบนี้เสร็จแล้วครูอยากจะ เราเอา ตัวครูจะเอาตัวนี้หมุนนะคะ ตัวนี้หมุนนะ ตัวที่เป็นนี่เนี่ยครูจะหยิบมันออกไปก่อนนะคะ เนี่ยครูจะหยิบมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ต้องออกไปก็คือตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วครูจะหยิบตัวเนี้ย เอาเส้นนี้หมุนนะคะครูจะเอาสองเส้นนี้หมุน นะคะ ครูหยิบเส้นนี้หมุนก่อนนะคะ เอาเส้นเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นโค้งนี้หมุนก่อนนะคะ หมุนรอบแกน Z นะ แล้วก็ไปดูว่า curve ของเราคืออะไรนะคะ curve ของเราคือ curve E คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน ตอนนี้เรามีอยู่สอง curve คือ curve นี้ มัน curve ไหม นี่คือตัวนี้นะคะ นี่ นะคะครูจะเอาอันเนี้ย เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคะ ที่อยู่ตรงเนี้ยที่0 องศานะ มีแกน x สีแดงนะคะ หมุนรอบแกน z curve ก็คือ curve E เพราะฉะนั้นมันก็จะคือ surface ใช่ไหมเวลามันหมุนรอบมันจะเกิดผิวขึ้นมา เราก็ใส่อันนี้คือ มันจะได้มันเราจะไปได้ความรู้เรื่องอะไรนะ ปริมาตรของการหมุนด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวครูใส่ผิดเองเดี๋ยวครูลบออกก่อน หรือไม่ใส่ก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ ก็เป็น curve E ใช่ไหมคะ ที่เหลือเราลบออกได้ ก็ครูก็ใส่คำว่า n นะคะ ครูให้มัน spin รอบแกนไหนแกน z แล้วก็ใส่ z นะคะ axis นะคะ ที่เหลือเราไม่ต้องใช้ครูลบออกเลย เนี่ยไปไหนล่ะ เข้าไม้ครูยัง มันมีสอง curve ตัดคนนี้ออกก่อนอันนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม โอเค คราวนี้ครูจะให้มันหมุนนะคราวนี้นะ เราดูนะคะ เราเริ่มจากตรงนี้นะครูให้เขาหมุนนะคะ เขาก็จะหมุนไปเห็นไหม เนี่ยเขาจะเกิดการหมุนครูตั้งแกน Z ไปอย่างนี้นะ เห็นไหม เนี่ย เขากลับมาหมุนไปเนี่ยหมุนไปรอบแกน Z นะคะ หมุนไปเขาจะได้ เห็นไหมคะเรามองเห็นชัดเจนไหม ครูหมุนแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือ เรามี curve นะคะ เรามีโค้งไอ้ครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลมบนระนาบ xz นะคะ เราจับเข้าหมุนรอบแกน z นะคะ เราก็จะได้เป็น ทรงกลมเห็นไหมการหมุนครูหยุดเขาไว้ก่อน ให้เขาอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการก็คือ 360 องศาเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเราจะมีไอ้เส้นนี้คือมันกวาดลงมาอย่างนี้ถูกไหมคะ ตรงกวาดลงมาคือ phi แล้วหมุนรอบคือ theta ถูกไหมคะ เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ ส่วนที่เจ้า rho ของเราก็ <coughs> เขาวิ่งออกจากแกน จากจุดกำเนิดใช่ไหมเขาอยู่ บางๆนั่นนะคะคราวนี้ ถ้าเราไม่อยากให้เขามีไอ้เจ้าตัว เส้นๆนะคะครูคลิกก่อน ครูไม่ให้เขามีตัวเส้นๆครูก็กดอันนี้ออกไป ก็ไม่มีเส้นๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เอารอยตัดบนระนาบ x y กลับคืนมาสิ อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ รอยตัดบนระนาบ x y คือแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะได้มีอยู่3ส่วนใช่ไหมผิวของทรงกลมนะคะเดี๋ยวให้เขาหมุนอีกทีนึงเราจะได้เห็นนะคะ เอาแค่ตัวเดียว เอาแค่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยหมุนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีระนาบ x y อยู่ข้างตรงเนี้ยนะคะ เราก็จับเขาหมุนไปนะคะเขาก็หมุนของเขาไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือมันจะเกิดทรงกลมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็คราวนี้โอเคหยุดก่อนหยุดนะคะให้เขาหยุดเสร็จปุ๊บครูบอกว่าอันนี้พอละโอเค เอาผิวนี้วางไว้อันนี้ครูอยากจะเปลี่ยนใหม่ นะคะเอาตัวนี้ เปลี่ยน curve ใหม่ curve ไหนเดี๋ยวครูเปลี่ยน curve นี้ไม่เอาใช่ไหม เราอยากจะได้ curve ไหน curve นี้ curve นี้มันเยอะไป curve นี้ไหมครึ่งวงกลมไหม ครึ่งวงกลม เดี๋ยวนะครูใส่ curve ไหนบ้างใส่ curve นี้ ตอนนี้เป็นครึ่งเป็น curve แค่นี้นะคะไอตัวนั้นครูเดี๋ยวครูลบออกก่อน มันจะตีกันแต่ครูลบอันนี้ออกนะคะตรงผิวและหน้าใบไวเก็บไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วคราวนี้ครูจะหยิบผิวเนี่ยหมุนรอบแกน Z นะคะ curve นี้คือ curve B เราดูชื่อเขาชื่อ B นะคะ curve B ครูก็ใส่ surface ลงไป นะคะ surface ก็เป็น curve B ถ้าเราอยากให้มันได้360องศาเลยเราก็ใส่คำว่า n ไอ้360 PEG ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็เป็นรอบแกน Z นะคะ ก็จะได้แบบนี้มันก็มาเลยมันได้พอดีเลยครึ่งทรงกลมเลยนะคะครึ่งทรงกลมที่เป็นกราฟคว่ำนะคะ อยู่ส่วนบนมันจะได้แบบนี้นะคะแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้เราอยากให้เขาค่อยๆหมุนไปเราก็ใส่ตัวที่เราตั้งไว้คือไอ้ตัว n นะคะ มุมก็คือมุม n ไอ้ตัวนั้นเพราะว่าครูตั้งชื่อเขาเป็น n ใช่ไหม นะคะครูก็ใส่ curve อะไร curve b เหมือนเดิมนะคะ curve b เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ n แล้วก็ใส่ที่เป็น z นะคะ คราวนี้เขาจะหมุนละอันนี้เอาหยิบออกนะคะอันนี้คือครูล็อกไว้ตรงนี้เห็นไหมเขาก็เลยได้มุมตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่แค่นี้เพราะว่าเราล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ถ้าเราให้เขาเคลื่อนที่นะเขาก็จะเคลื่อนที่ไปเอาให้ถูกต้อง นะคะเขาก็จะเกิดการหมุนเห็นไหม แล้วก็ดูพฤติกรรมเขาเขาก็หมุนไป 360 องศานะคะเราอยากให้เขาหยุดตรงไหนก็ได้นะคะ ก็หยุดได้เขาก็หมุนไปตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงได้0ถึง2พายเห็นไหมคะเนี่ย0ถึง2พายตามเนี้ย หมุนไปให้ครบนะคะเนี่ยลักษณะการที่เขาหมุนมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือครึ่งทรงกลมนะคะ ครึ่งบน ส่วนครึ่งล่างก็เหมือนกันนะคะ มันก็ เนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น เห็นภาพง่ายขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเป็นหมุนลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้เข้าใจลักษณะของพิกัดทรงกลม ผิวทรงกลมได้มากขึ้นนะคะ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ครูก็คิดว่าเราก็เข้าใจนะคะอันนี้คือ ที่เล่าให้ฟังนี่คือสรุปก็คือว่าเราอยากดูว่าเวลาที่เราได้มุมมาแต่ละอย่างมุมเซตามุมฟีมุมไอโรเราได้มายังไงนะคะ อันนี้คือวิธีการที่ได้มาซึ่ง ขอบเขตพวกนั้นนะคะครูก็ มาเล่าให้ฟังแล้วถ้าใครมีสักคำถามสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครูก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะบอกว่าอาจารย์คะหนูสงสัยอันนี้อันนี้หรือจะให้ครูทำอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ